ครับวันนี้เดี๋ยว จะพามาชม ชีวิตกลางคืนของ พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดบางใหญ่ ดู อยู่รอบๆครับตอนนี้เรามา ทดสอบ ไม้คันสั่น นี่เป็นตลาดบางใหญ่ <coughs> ตรงนี้ เป็นส่วนที่เขาจะปรับปรุงร้านใหม่อยู่ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปเดินตรงตลาดขายผัก มาดูชีวิต คนกลางคืนกันครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินแล้วก็ทดสอบกล้อง กันสั่น ตรงส่วนนู้นจะเป็น ตลาดขายหมู ปลา ขายเนื้ออยู่ตรงนี้ กลางคืน น่าจะ เห็น บางจุด เนี่ยตอนนี้ ของกำลัง ลงกันอยู่ครับอย่าง จริงจังเลยที่ว่าเนี่ยแล้วเราไปเดินดู ที่ในตลาดดูที่ว่า จะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กล้อง กำลังจะเดินไปฝั่งนู้นนะไป ดูตลาดผัก ตอนนี้ใช้กล้องกันสั่น มันจะสั่นได้สักกี่ ตัวตอนนี้นะครับมาดูบรรยากาศคนทำงานกลางคืนกัน นะครับนี่พ่อค้าแม่ค้าขายผักตอนนี้เป็นตลาดกลางบางใหญ่ครับขายราคาส่ง ตอนนี้หมด ก็มองเห็นภาพชัดเจนหรือเปล่าไม่รู้ เราจะมาเดินดู นะครับคึกคัก เป็นตลาดโต้รุ่งตรงนี้ ตลาดโต้รุ่งก็ มีผักเยอะแยะไปหมดครับ ใช้กล้องกันสั่นมันจะสั่นไปถึงไหน นี่ครับดูแม่ค้าขายผัก กำลังลงของกันขมักเขม้นนะนี่ ดูไปตรงโน้นนี่จะเป็นทั้งหมดเป็นพันล้านได้บ้างเนี่ย ตรงนี้กะจะเดินให้ถึง โอ้นี่จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ยครับ เนี่ยผัก เยอะแยะครับเรามาเดินชมอย่างเดียวไม่ได้มาสัมภาษณ์ครับนี่ ผักคุณภาพดีทั้งนั้นเลยครับ อะไรก็แกว่งไปแล้วโอ้พริกขี้หนูตอนนี้ โอ้โหเราเดินสักรอบมันจะทั่วไหมเนี่ยตลาดใหญ่เหลือเกิน ครับ คนกำลังเดินซื้อของกัน ส่วนมากก็จะ ซื้อไปขายกันนะครับตรงนี้ ทางนู้น ก็อีกที่ กว้างมากครับตรงนี้ นี่เพิ่งเริ่มตั้งแผงกันนะ สักตีหนึ่งตีสองตีสามคนน่าจะเยอะกว่านี้ นะครับ ดูทางด้านหลังนี้ แกว่ง โอ้ ให้ดู360 องศา เมื่อกี้เราเดินมาจากทางโน้น กำลังจะไป เนี่ยไปตลาดตรงนี้ตลาดผักทั้งนั้นเลยครับเนี่ย โอ้ย แกว่งแค่ในกล้องเราดูครับบรรยากาศนะ โอเคครับเดินต่อสักรอบหนึ่ง เอาให้เมื่อยไปเลยนี่เดินริมตลาดนะครับ เดินตลาดริม แม่ค้าเยอะ มีเป็น400-500 ล้านสวัสดีครับ คนขายดีคนกำลังตั้งร้านอยู่นะ อ๋อนี่สุดตลาดแผงแล้ว ทางนู้นเป็นตลาดผลไม้เดินต่อดีกว่า เป็น จากนู้นเป็นตลาดผัก ตรงนี้ตลาดผลไม้ผลไม้ครับ สวยไหม เราดูดีที่สุด เดินกันเมื่อยกันครับเที่ยงคืนแล้วตีหนึ่งตีสองก็ เนี่ยมาเดินชมตลาดมาดูวิถีชีวิต ของคนกลางคืนนะครับตอนนี้ ก็ค่อยเดินกล้องแกว่งดูกัน ตวง ต้องตวง เบาตรงนี้เป็นร้านขนมหวาน นี่ครับ โอ้เป็นราคา ขนมหวานเยอะแยะขายส่งมั้งเนี่ย อ๋อกำลังลงของอยู่เลย อ๋อนี่เป็น ดอกไม้ เป็นคู่กันครับเดี๋ยว ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเดิน เลาะกลับไปทางโน้นนะครับ โอ้เราจะต้อง ตรงนี้ทางโน้นเป็นทางเดินมาก็ ดู เดินไม่ทั่วครับเดี๋ยวต้องย้อนออกทาง สายตรงนี้ แกว่ง แต่ว่าถ่วงไม่อยู่ ปั๊บเดี๋ยวจะต้องเอาลงนิด ไปอีกรอบนึงครับเพราะว่า เดี๋ยว เดินริมตรงกลางแล้วก็จะมองเห็น แกว่ง โอ้ตรงนี้เป็นตลาด ขนม ราคาส่งเยอะ ราคาส่ง กำลังลงของนะเพราะว่าเป็นตลาด ส่งโต้รุ่งครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นตลาด ตรงนี้เป็นผลไม้ แล้วก็ผัก ตรงนั้นผัก ตรงนี้ ดูวิวตรงนี้ เป็นตลาดขายผัก กำลังจัดของกันคืนนี้เขาไม่นอนครับเขาจะนอน กลางวันกลางคืนจะขายตลอด มียุงเยอะด้วยตรงนี้ แดดร้อน อากาศร้อนมากเดี๋ยวจะเดินไปตรงมุมนี้สักมุม อยากมีคน เดินไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็มา ดูอีกสักรอบนะครับ ผักกำลังลงครับ ดูผัก ดูช้าๆมี ผักกาดผักบุ้งนะ ผมจะยอด เมืองไทยสมบูรณ์มีผักเยอะ มีมะเขือ พวง เอาไปแกงเนื้อหน้าครัว ไป กำลังเริ่มจัดร้านอยู่ ก็จะแกว่งอยู่ไหน ดู ถั่ว อันนี้เป็นแผ่น40เป็น ผัดกะเพรานี่ผัก กาดเยอะครับเลย นี่ต้องไปขายเป็นกิโล ราคาส่ง ดูเพลินแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะแกว่งแค่ไหนครับนี่ มาทดสอบกล้องด้วยนะ เป็นระนาว เป็นถุงมาเลยครับเป็นราคาส่งได้ อากาศร้อนแต่ว่า ก็คงต้อง อาศัยธรรมชาตินะ ยิ่งดึกอากาศก็ไม่ร้อนมากเป็นเต็นท์ เป็นเต็นท์ครับ แต่ไม่มีผัก แขวน การมาอยู่ที่ร้านมันก็ไม่แกว่ง ไม่เสี่ยง ตอนนี้17 นาที ไปต่อยนี่กับคุณขวัญ ขณะเดินเบาๆก็ จมผัก ก็เดินให้สุดดอยนู่นไปดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อย โอ้ด้านโน้นก็มี ขายกันทั้งคืนมีทั้ง ไม่อดอยากอยู่เมืองไทยนะตลาดโต้รุ่ง ค้าขายดึกดื่น คืนนี้ก็ชมตลาดผัก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะชม ตลาดขายหมูพรุ่งนี้ครับ สนามเดินเบาๆ ตอนนี้ เลี้ยวกลับมาตรงจุดเดิมครับเดี๋ยว ไปซื้อของก่อน ครับ นี่เราเดินเมื่อกี้เป็นกิโลเลยไปทางนู้น เดินไปทะลุตลาดผลไม้ทางนู้นเลยครับ นี่มะนาวลูกละ3 บาท ลูกละ3 บาท เป็นลูกอมไป พริกหยวกมี มะกอก มีผักเยอะแยะครับ ตอนนี้ตลาดเพิ่งจะ ตั้ง นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราดูผักอย่างเดียวก่อนนะพรุ่งนี้ก็มาดู พรุ่งนี้จะมาดูตลาดขาย ตรงนู้นขายหมู ขายปลา ขายเนื้ออยู่ตรงนู้นครับ ตอนที่จอดมอเตอร์ไซค์ กลับมาอยู่จุดเดิมตอนนี้ มา18 นาที นะครับตอนนี้ ไม่มี ชีวิตคนกลางคืนนะ กลางคืน โอเคครับ เดี๋ยว ไปมาพรุ่งนี้ใหม่